นี่ครับ ผมมาออกกำลังกายมื้อนี้ อยู่กลางดงปอมาพ้ออ้ายจรูญครับ เพิ่นมา อั่น มาตักขี้ยางเนาะ
ครับ
นี่ครับ นี่นี่เบิ่งสิเอาให้เบิ่งโทษนะครับเด้อ นี่เด้นี่เด้นี่ครับขี้เอาไปเฮ็ดขี้กะบองเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ นี่ นี่ครับเอาขี้ขอนดอกมาใส่ อันนี้เพิ่นเพิ่นจุดจุดไฟไว้จักมื้อ
สองมื้อครับ
สองมื้อแล้วก็ แล้วก็ปล่อยให้มันออกยางเนาะ
ครับ
นี่ครับแล้วก็เอาขี้ขอนดอก นี่ขี้ขอนดอก นี่ขี้ขอนดอก ขอนดอก มันดอกคือมันผุเนาะครับนั่นนี่นี่ นี่ครับขี้ขอนดอก ขอนขอนก็คือไม้ที่ตายแล้วครับ แล้วก็
โอ้
ปล่อยถิ่มไว้จักจักจักเดือนละคือมันจั่งผุนี่เนาะจักคราวเนาะ
โอ้ เป็นปี
เป็นปีครับ มันจะเริ่มผุมันก็มันดอกมันดอกมันดอกนี่ภาษา ภาษาอีสานเนี่ยถ้าภาษากลางแปลว่ามันผุนี่ครับไม้ที่มันดอกแล้วคือไม้มันผุแล้วก็เพิ่นก็เอามาผสมกับน้ำยางนี่ครับน้ำยางจากต้น ต้นยางเนาะนี่เนาะอันนี้ต้นยางต้นยางต้นสะแบงตัวเนาะมันมียาง
ต้นยาง แม่น
กกกุงมีบ่
บ่รู้ บ่เคยอันนี้จักเทื่อ
กกกุงส่วนใหญ่สิเป็นกกยางเนาะครับกกยางกกสะแบงเนาะที่ผมเห็นเนาะ
แม่น กกยางนี่คือเป็นหลักเลย
อ๋อนี่ครับนี่บัดนี้สิไปห่อใบตองเฮ็ดเป็นมัดอยู่บ่ที่นี่
บ่ครับ ผมเก็บไว้ท่าใช้
เก็บใส่ถุงพลาสติกไว้เลยเนาะ
ครับ
สะดวกกว่าเห็นในแต่กี้เราเพิ่นเฮ็ดไว้อันอัน
แม่น ใส่ห่อ
มัดใส่ตองใส่ตองห่อไว้นั่นนะครับไปขาย
เดี๋ยวนี้มันใส่ถุง
สะดวกกว่า
สะดวก
โอ้นี่ครับกลางป่ากลางดงบรรยากาศดีเนาะ
วันหยุดติมื้อนี้
โอ้ยบ่หยุดดอกผมมันบ่ได้เฮ็ดงานประจำก็เลย ก็เลยมีเวลาออกกำลังกายแหน่สิบโมงก็จั่งไปเฮ็ดงานซั้นนะครับ
ครับ แม่น สบายแล้ว มีเวลาออกกำลังกาย
มันก็ดีอยู่มันหั้ง <laughs> นี่ครับบรรยากาศดีบ่เสียงนกครับอ้ายทองพ่อใหญ่เหลี่ยมบ่ขึ้นมาบ่น้อมื้อนี้เนาะ
เพิ่นบ่ค่อยสบายครับ
เอ้าโอ้ยผู้เฒ่าเนาะซุเทื่อผมขึ้นมาเห็นเห็นเพิ่นเลื้อยนั่นนะสินำเพิ่นเข้าไปในป่าพู้นนะ
ช่วงนี้เพิ่นบ่ค่อยสบายครับ
อ๋อนำผู้เฒ่าแล้วมันก็บ่แม่นเลาแปดสิบแล้วบ่
ใกล้เคียงแล้ว แปดสิบ
บ่แปดก็ใกล้แล้วล่ะเนาะ
แปดสิบ แปดสิบกว่าแล้วมั้ง
แต่ก็ถือว่ายังแข็งแรงเดะบ่อั่น
แม่นครับ ยังแข็งแรงอยู่
เพิ่นยังเพิ่นออกกำลังกายเนาะ
ไปไสมาไสได้อยู่ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่น
ปั่นอั่น
เพิ่นบ่สบาย
ครับ เห็นแต่ปั่นจักรยานขึ้นมานี่กับหมาเพิ่นสองสามตัวนี่ครับ บรรยากาศดีบ่เสียงนกโอเคนี่ครับ ของอ้ายมีจักมีจักขุมครับนี่
ห้า
โอ้ก็จะเอาของไผของมันบ่อันนี้ของกันเนาะ
ครับ
โอเคครับ
ผมนี่ก็ใช้บ่หมดแล้ว
อืม ครับ แต่บ่ได้เฮ็ดขายเนาะครับ เฮ็ดไว้ใช้ซื่อซื่อ
บ่บ่ผมบ่ได้ขายเลย
อ๋อ ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ